สวัสดีนะครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่สนามกีฬาชนโค นาทรายนะครับวันนี้เราจะพามาดูวัวทำการชนในรอบวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาคุยเจ้าของวัวนะครับเพราะว่าไหนว่ามีความสดความปลอมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ก่อนถึงวันชนนี้นะครับสวัสดีครับนายว่า
ดีครับ
ผมมาที่งานทรายวัวชนนะครับนายว่าเชิญได้เชิญนำตัวจากคุณครับ
ผมเจครับ
กับผมพี่เอกอยู่ใครคนนี้ครับ
อยู่ที่หน้าปั๊มเชลครับ
อ๋อบ้านของนายตุ้มนักปั๊มเชลนะครับ
ครับผมครับ
ครับผมน้องวัวนี้ชื่ออะไรครับพี่เอก
วัวชื่อลังสาดนักรบครับ
โคลังสาดนักรบนะครับน้องวัวอายุกี่ปีครับพี่เอก
ครับ วัวประมาณ 6-7 ปีแล้วครับ
7 ปีนะครับเป็นทายาทในพี่เอกยังพอจำได้นี่ครับ
ครับ ทายาท ไอ้ ผมก็ ไม่แน่ใจกันคือว่ามันคือว่าเห็นก็ว่ามันน้องไอ้คัดทิกไอ้ตัวหลังทัดคัดทิกไอ้ตัวที่เป็นน้ำแบบนี้
นั่นเป็นหลุนล้านนั่นไหม
น้องครับตัวนี้น้องครับน้องกันครับตัวน้องครับ
คลาสสิกนะ น้องคลาสสิกนะครับน้องเขาบ้างกับช่วงนี้ครั้งครับ
อันนี้หุ้นที่5ครับ
หาขังล่าสุดหนาได้มาครับ
ขังลาทุดแพหน้าไทยแพลานครับ
แต่หลานมานะครับรอบนี้คนน้องก็เก็บตัวไหมนะครับ
ครับ ครับก็เก็บตัวไหมครับ
ครับผมติดคุกรอบนี้วางกี่นาทีครับ
ได้ประมาณ25 นาทีครับ
5 นาทีวิชาทางชนน้องก็เป็นไงเดี๋ยวว่าเปิดไพ่เลยไหมครับ
ครบเครื่องครับ
ขอบเครื่องเรื่องหัวชนได้รอบนี้นะ
ครับครับ
รอบนี้ไหนว่ามาดูแลเองสดใสว่าไหมครับ
ครับ ก็ได้ว่าครับสมบูรณ์ครับเลขความสมบูรณ์ได้เลยครับ
สดใสว่าเราอยู่แล้วนะครับครับผมเดินเก๋เลยไหมครับสักครู่รอบนี้
ครับ ดอนปกติครับ
ปกติจำความไหมครับ
จำควานครับ
ก็จำความเดินนี่เลยว่าเดินที่กี่เชือกครับ
ช่องเสียครับ
สองเชือกเอายุ่งนะครับพอเขาเจอตัวเจองูมานี่
ครับเอาอยู่ครับคือว่าเราคนหน้าคนหลังดึงไว้ครับ
เอายุ่ง โอเคครับผมเดินมันกี่โลครับตอนนี้นะว่า
ช่วงที่บ้านคือว่าเดินประมาณวันไปกลับประมาณ6-7 โลแต่มาอยู่บอนเราแต่งให้มันบายใจครับ
จะเดินตามที่โลได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะครับ
ครับ
ยานี่ว่าให้เองโลเช้าทีมงานของให้หรือแปลก
คือว่าหญ้าปลูกไว้เองครับ
ผมมีเองมีแต่เองที่บ้านนะครับ
ครับ
เราถึงมาชนตอนนี้ในสายตาของไหนว่าโคลังซัดหนักหลบตอนนี้น้องก็มีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์การถึงวันชนนี้ครับ
100% เลยครับ
100% ผมยุผมแทงผมมาทานแล้วนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้ให้ชนผอมไหมครับนะว่า
ครับครับ พร้อมครับ
พร้อมนะครับให้รู้ว่าฟ้าฟิกเอฟซีรู้ตามของโคลังซัดหนักหลบหรือว่า
ครับ
ชาวบ้านแถวซุ้มแย้เลยครับ
ครับ
พักฟิกเอฟซีเลย
ควักที่มานบ้านๆง่ายมาเชียร์นักชาตินักรบด้วยครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผมให้น้องเขาเอาเบี้ยวชัยชนะลูกขายเลยนะ
ครับผม
ผมยังไงสมาชิกนะครับอย่าลืมมาติดตามชมนำเชียร์เป็นกำลังใจกับโคลังซัดนักรบนะครับได้ที่สนามกีฬาชนโคบ้านนาทรายนะครับตอนนี้นาทรายทำการชนในวันที่ 17 พฤษภานะครับส่วนโคลังซัดนักรบทำการชนในคู่ที่8นะครับเจอกับโคดุกดังใจเด็ดเพชรราชสีนะครับหรือว่าเจ้าซอฮอนะครับคู่นี้หนึ่งชน110,000 บาทไม่รวมเสมอหนอนะครับยังไงผมขอหน่อยว่าเราก็โคลังซัดนักรบเอาเบี้ยวชัยชนะลูกขายเลยนะครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมาด้วยสมัยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ